เล่น PB ในรอบ 7 เดือนได้ 7 เดือน ลองดูกันว่า จะ ไกลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวขอ ปรับหน้าจอก่อนนะครับ ไม่ เล่นมานานแล้วโอ้โหปรับไม่เป็นเลย แจกใครบ้างอ่ะ แจกเยอะจัง โอ้โห 28 วันมันเปิดไปทำไมวะ เดี๋ยว ขอซื้อปืนเล่นก่อนนะครับ นี่เราเล่นอย่างนี้เลย เราไม่ต้องกลัวมาครับเอา มา หาเซิร์ฟเล่นกัน มาเล่นครั้งแรก ในรอบ7 เดือน จะไกลขนาดไหนไก่น้อยเรียกกุ๊กกุ๊กเลย เราเลือกฝั่ง แม่งไม่ต้องสนแล้ว ผมขอเลยนะ โอ้โห เนี่ยดูโปรเลยครับดูโปร โอ้โห โอ้โป โอ้โห เรียกโปหนักเลยถ้าจะ เล่นเกิดกันเลยครับนี่เก็บจะได้เข้าฐานอย่างเดียวครับ โอ้โหเราแบบดิจิตอล โอ้โห โอ้ด่า2เพชรนะ2เพชรนะเนี่ย เอา ดิจิตอล เอาแต่โอ้ ใครเล่นไม่ได้ ไม่ได้เกิดกันเลยอ่ะ แม่งไม่ตายซะด้วย โอ้โห
Blue team win.
โอ้ว่ะ หน้าเลย มาครับในรอบ7 เดือนเมื่อกี้เจอโปรเมื่อกี้เดิมเปิดหน้าจอครับลืมครับขอโทษที โทษครับขอโทษทีเข้าใหม่ครับ ขี่แม่ง เนี่ย PB ผมเลยไม่ค่อยอยากเล่นโปรมันเยอะ เฮ้ย ห้องนี้เลย มีแต่ว่าเทพเนี่ย เอาเลยกดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวต้องวอร์มฝีมือหน่อยนะครับ อะไร อ้าว หลุด หลุด ขอของหน่อย ขอในพุ่มขอเป็นในโทรศัพท์เนี่ย เราต้องมี
จะเป็นเนี่ย ใส่
เดี๋ยวซาว่ะ
ก็ได้ว่า
ไม่งั้นขอ ใส่เพจมั้ง น้องภูมิสุดา ไปเนี่ย กดของ
แต่
เฟซอ่ะ
เหมือนเขาเลย
ในเฟซมึงอ่ะ
นี่เลยสุด
ส่งให้แล้วในเฟซขอในเฟซกันดิ
เขียนไว้แล้ว
ขอแป๊บขอหน้าครับมันช้าแป๊บหนึ่งนะ
ข่วยเอ้ย
มันบักเกิดมันเคยถือตีน เขามึง มึงกับตัวครับ
เอาแล้ว
กูส่งลิงก์เฟซมึง ไปเถอะ มันซ่าแล้ววะ มันว่าแล้วว่าโหลดหยังหลายวะ เบียดเลย เอา แป๊บนึง ส่งผิด ส่งลิงก์มันผิด ทำไม เออว่าไม่ชอบ แปลก นี่ดิ
เดี๋ยวตอนนี้
นี่แล้วต้องไง นี่คือเรา
นี่ว่ะ
เอออันล่าง
มาแล้วมา ไปอยู่ ครั้งแรกในรอบ7 เดือน
กูเบื่อหรือมานานแล้วเนี่ย
หน้าจอคือดำวะ
โอ้โหมันจะทันกัน ใช่อ๋อครั้งแรก
มันก็ดำเนี่ย
หน้าจอก็ดำ นี่ดิ นี่กูยังสุดเลย
นี่มันไม่ไป
ติดตามกูเลย
เออสามีที่มันดี
นี่ดิ น้องเครื่องมึงเป็นหยัง
เออ
นี่ละ สร้าง แจ้ง เอ้า โทรศัพท์มึงเป็นหยัง
ฮะเรื่องแรกมาแล้วเมื่อกี้
เอาเฮ็ดได้แก้ได้ โทรศัพท์มึงเป็น
จักเลย
เอาแก้ให้แก้ให้ เอา มันก็เป็นหน้าจอดำของมึงอะ ออกไป
จ้ะ
โอ้ ลืมปรับ ไอ้เหี้ย ว่าอยู่ที่ไหน เอา ดุเลย ดุเลย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง มาละ เก็บเอา ขอบคุณ
มันเป็นไหนตัวใด นี่ไม่เสียบ
ของมึงมันเป็นหยัง เอาเสียง ปิดเสียง ปิดเสียง ห้ามเปิด ห้ามเปิด เนาะ ของมึงมันเป็นหยัง
จัก ยังไม่ละเอียด
เดี๋ยว มึงพิมพ์เข้าไปเบิ่ง PB เขาแฮ่งจริงจัง มึงเข้าไปเบิ่ง